กระทงจำลองสวยงามจริงๆ สบายดีพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแดงยืนอยู่ ภายใน พระวิหารพระนอนวัดโพนะครับ วัดโพมื้อนี้ก่อนวันลอยกระทงหนึ่งมือครับพี่น้อง มื้อนี้คือวันพฤหัสที่สิบสี่นะครับ นักท่องเที่ยวก็เต็มวัดโพเลยครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นแขกจีนฝรั่งเนาะครับ มาเที่ยววิหารพระนอนครับพี่น้อง ก่อนมือลอยกระทงหนึ่งมือนะครับ ที่นี่วัดโพท่าเตียน เข้าไปใน วิหารพระนอนครับ นักท่องเที่ยวถอดเกิบ ถอดหมวกนะครับ ตามวิถีไทยครับ คนไทยเฮ็ดจังใดนักท่องเที่ยวก็ ปฏิบัติตามครับ เอาเกิบใส่ถุงนะครับถือไผถือมัน วัดเพิ่มมื้อนี้ตอนใกล้ๆหาโมงแลงครับ นักท่องเที่ยวเริ่มหนาตาครับพี่น้อง ส่วนมากที่เห็นนี่ฝรั่งหลายเนาะครับ แขกก็มีครับ อันยางสมบรรยากาศครับ นี่ครับ ใส่ชุดไทยสวยงามครับมาถ่ายรูป อันนี้ก็ชุดไทยอีกคู่หนึ่งครับ สวยงามครับพี่น้อง มาถ่ายรูปคู่กับ เจดีย์นะครับ มองนี้ก็มี มองลอยกระทงครับพี่น้อง สาลอยกระทงน้อยๆนะครับมันอยู่มองนี้ ยนต์สายน้ำยินทำนอง สาธุมีพระนางอยู่กลางน้ำพร้อมครับ ลอยกระทงกับสีวนรอบพานี่นะครับ กระทงเป็นดอกบัวเนาะครับเนาะ นี่ครับมีนางแบบลอยกระทงพร้อมครับ นางแบบลอยกระทงสวยงามครับ มีกระทงเทียน ให้ลอยนะครับ กระทงเทียนให้น้อยเป็นสีสีครับ สำหรับผู้อยากลอยนะครับ ก็ทำบุญกับวัดครับ นี่ก็คือน้ำตกครับพี่น้อง เอามาย่างส้มบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นักท่องเที่ยวหลังจากส้มพานอนแล้วก็ออกมาทางนี้ครับ ทางออกกะใส่รองเท้าขึ้นถุงครับพี่น้อง ชุดไทยสวยงาม ชุดไทยสวยงามครับ นี่คือคนจีนนะครับ สาวจีนนะครับ อาหมวยชุดไทยชุดสบายไทย สวยงามดังไกลทั่วโลก ชุดไทยชนชาติไหนก็สวยครับ เอามาย่างชมงานกันนะครับ มื้อนี้มีงานลอยกระทงวัดโพธิ์ครับพี่น้อง มีการออกลานนะครับ ลานขายของที่ระลึก ขายเสื้อผ้า ส้มตำก็มีนะครับส้มตำ <laughs> ฝรั่งลองกินไอติมครับพี่น้อง ไอติมโบราณ <laughs> หมักม่วงหมักม่วงครับพี่น้อง อันนี้มีขนมครกครับ ขนมบ้าบินนะครับ ฝรั่งสื่อขนมครกครับ
สามารถลอยได้ พระมหาราชนะคะ ริเวอร์ฟรอนต์แล้วก็สุขสยามและไอคอนสยามมีคลองโอ่งอ่างวัด มุนะคะวรวิหารศาลรัฐธรรมนูญนั่นเองค่ะ แล้วก็ท่ายอดวิมานริเวอร์วอล์กนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือที่รู้จักกันนะคะในนามว่าวัดโพธิ์นั่นเองค่ะ โดยในส่วนของกิจกรรมเรานะคะ จะเป็นกิจกรรมลำนำวันเพ็ญนะคะ มีกิจกรรมสักการะพระพุทธเทวะนะคะ ปฏิมากร แล้วก็สักการะพระพุทธไสยาสน์นั่นเองค่ะ แล้วก็มีจุดประทีปบูชาลอยพระพุทธบาทนะคะ
มีเวทีนำนะครับ
บ่อรักโลกลอยกระทง แล้วก็ประทีปเทียนหอมนะคะ
เวที
มีร้านค้าชุมชนนะคะใครผู้ใดนะคะสนใจสามารถไปลิ้มลองอาหารที่หลากหลาย
ยนต์สายน้ำยินทำนองนะครับ
มีอาหารแล้วก็เครื่องรางให้ลองไป
บางกอกริเวอร์เฟสติวัล
เยี่ยมชมกันดูได้นะคะ สนใจก็ซื้อติดไม้ติดมือกลับมาได้นะคะ
สิมีดนตรีไทยครับพี่น้อง
ในส่วนของการแสดงดนตรีจากสถานศึกษา แล้วก็การแสดงศิลปะวัฒนธรรมนะคะ มีมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะ แล้วก็เครือข่ายเพื่อนนั่นเองค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะเป็นวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กิจกรรมเราจะเริ่มตั้งแต่เวลา ห้าโมงนะคะ ประชันปี่พาทย์มอญวงกุญชรดุริยะนะคะ เป็นความหลากหลายแล้วก็การผสมผสานวัฒนธรรมไทยแล้วก็มอญค่ะ ผ่านรูปแบบของวงปี่พาทย์นะคะ ที่ทรงต่อสืบสานมาร่วมกัน หนึ่งร้อย ปีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวก็ จะมีการรับชมการสาธิตปี่พาทย์มอญแล้วก็การประชันวงที่ตื่นเต้นสนุกสนานได้เลยค่ะ ในรอบที่หนึ่งจะมีการเปิดวงด้วยเพลงสนุกสนาน แล้วก็รอบที่สองนะคะ เป็นเพลงร้องนั่นเองค่ะ รอบที่สามจะเป็นเพลงเดี่ยวนะคะ แล้วก็รอบที่สี่ย่ำค่ำต่อท่อนออกไปชันเปิงมานะคะ แล้วก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ในเวลาหนึ่งทุ่มจนถึงสามทุ่มครึ่งในวันนี้จะมีโขนสวอหรือศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะคะ ที่วัดพระเชตุพนนั่นเองค่ะ ในวันพรุ่งนี้ก็มีกิจกรรมอีกนะคะ ก็สามารถมาอีกได้นะคะ ในวันลอยกระทงในวันพรุ่งนี้นะคะ จะมีการประกวดกระทง มีลูกทุ่งแล้วก็มี
รูป ปั้น กระเบื้องสวยงามนะครับ
สัมมนาศิลานะคะ ถ้าที่รู้จักกันจะมีเพลงของช้ำตามรักแล้วก็เขามีอะไรกันแล้วนะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ติดตามบ่าวแดง พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ส่วนในวันที่สิบหก นะคะ ก็จะมีลูกทุ่งสวอวัดพระเชตุพน
สบายดี สวัสดีครับ
มีนาฏศิลป์